จากกรณีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ที่ชื่อวรากรแสงสุพลโพสต์เรื่องราวของคุณตาคนหนึ่งเปิดร้านขายกระเพาะปลาแต่ขายไม่ค่อยดีจนคิดที่จะหยุดกิจการโชคดีได้การช่วยเหลือจากลูกค้าท่านหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของโพสต์บวกพลังโซเชียลที่ช่วยกันเข้าไปอุดหนุนจนทำให้คุณตาฮึดสู้กลับมาเปิดร้านอีกครั้งโพสต์เล่าเรื่องราวว่าวันนี้ไปกินข้าวที่กาดน้ำทงหางดงพอกินเสร็จก็เดินขึ้นรถไปรอแฟนสักแป๊บหนึ่งแฟนเดินมาพร้อมถือกระเพาะปลามาหนึ่งถุงแล้วบอกว่าเดินผ่านหน้าร้านเห็นตากับยายสองคนนั่งขายแต่ไม่มีลูกค้าเลยซื้อมาถุงหนึ่งพอแฟนผมพูดจบเราก็มองหน้ากันแล้วว่าไปอุดหนุนคุณตาไหมอย่างน้อยก็ซื้อไปฝากพนักงานที่ร้านเราผมก็รีบลงจากรถไปพอไปถึงหน้าร้านก็ตามที่แฟนผมเล่าภาพที่เห็นคือมีตากับยายสองคนนั่งรอลูกค้าในขณะที่ร้านอื่นยังพอได้ขายกันบ้างจากนั้นผมก็บอกคุณตาครับผมเอากระเพาะปลาสิบถุงครับคุณตารีบลุกแล้วเหมือนรนๆนิดนึงอาจจะไม่ค่อยเจอใครมาสั่งเยอะขนาดนี้ก็เลยบอกคุณตาไม่ต้องรีบนะผมรอได้ค่อยๆทำแต่ผมขอโอนหรือสแกนจ่ายได้ไหมครับ คุณตาบอกได้ครับแล้วก็หยิบมือถือออกมาเข้าแอปธนาคารตอนแรกเราก็ไม่ได้สนใจอะไรก็นึกว่าทำเป็นสักพักยื่นมือถือมาให้บอกช่วยดูเลขบัญชีให้หน่อยได้ไหมตาทำไม่เป็นผมก็บอกได้ครับผมดูให้จุดพีคมันอยู่ตรงนี้พอจะเข้าดูเลขบัญชีเพื่อโอนเงินให้ตาผมกลับไปเห็นอันนี้ไม่ได้ตั้งใจนะแต่มันโชว์ขึ้นมาขอโทษตาด้วยนะครับเงินในบัญชีตามีอยู่สามสิบกว่าบาท ใจผมเต้นทันทีความคิดทุกอย่างเปลี่ยนจากตอนแรกผมคิดจะซื้อแค่สิบถุงตอนนี้ผมเลยคืนมือถือให้ตาไปบอกตาผมไม่โอนแล้วครับเปิดกระเป๋าเงินตัวเองดูว่ามีเงินสดสักเท่าไหร่ก็ได้มาจำนวนหนึ่งเลยบอกตาว่างั้นเอางี้ละกันผมเหมาตานะวันนี้แต่ผมเอาแค่สิบถุงที่เหลือตาแจกให้ใครก็ได้นะครับถือว่าผมอุดหนุนตาและเราได้ทำบุญร่วมกันตามือสั่นดีใจตื่นเต้นผมเองก็ตื่นเต้นใจพองโตมากหลังจากนั่งรอตาใส่กระเพาะปลาก็ได้พูดคุยสอบถามกันนิดหน่อยคุณตาอายุแปดสิบสามปีแล้วมีวิชาติดตัวมาจากเยาวราชคือกระเพาะปลาขายมาได้เก้าเดือนแต่เดือนนี้จะขายเป็นเดือนสุดท้ายแล้วเพราะขาดทุนตาบอกว่าอาหารแบบนี้ไม่ค่อยเป็นที่นิยมต้องคนที่ชื่นชอบจริงๆถึงจะมาซื้อกินผมฟังแล้วผมยังจุกอกเพราะอะไรอะเหรอก็เพราะผมก็คือพ่อค้าไงผมก็เคยผ่านมาทุกวันนี้บางทีก็เป็นนั่งรอลูกค้าดูคนอื่นเขาขายได้ลูกค้าน้อยบางทีขายไม่ได้ก็มีแต่เอาเหอะครับผมยังมีแรงยังอายุน้อยกว่าคุณตาเยอะผมยังพอหาเงินได้ที่ผมช่วยคุณตาวันนี้อาจจะไม่ได้มากมายแต่ถือว่าเป็นกำลังใจให้กันสำหรับคนอาชีพเดียวกันสุดท้ายนี้วันนี้ผมมีความสุขมากใครสนใจกระเพาะปลาลองไปอุดหนุนคุณตาได้นะครับขายที่ตลาดน้ำโท้งหางดงหรือจะสั่งสำหรับจัดเลี้ยงก็ได้นะครับถือว่าช่วยอุดหนุนคุณตาขอบคุณคุณตานะครับที่เป็นกำลังใจดีๆให้ผมเช่นกันในบางอารมณ์ผมคิดว่าผมแย่แล้วยังมีคนที่ลำบากกว่าผมอีกเยอะสู้ๆครับตาอากงกระเพาะปลาเยาวราช ต่อมาผู้ใช้ เฟซบุ๊ก คนดังกล่าวได้ลองโทรหาคุณตาอีกครั้งเพื่อสอบถามว่าเป็นไงบ้าง หลังจากที่ตนเองช่วยโพสต์เรื่องราวของคุณตาลงโซเชียลทำให้มีลูกค้าเข้าไปอุดหนุนเพิ่มขึ้นหรือไม่ และได้รับข่าวดีจากคุณตาเพราะว่าขายดีขึ้น มีคนมาเหมาพรุ่งนี้ก็จะมีคนมาสั่งอีก อีกทั้งคุณตายังขอบคุณที่ช่วยเหลือทำให้มีแรงสู้ต่อ คุณตายังบอกว่าจะไม่มีวันลืมบุญคุณและจะขายต่อไป คุณตาได้ชีวิตใหม่ในวัย แปดสิบสาม ปีต่อมาเมื่อเรื่องราวถูกแชร์อย่างแพร่หลายมากขึ้นทำให้สำนักข่าวหลายสำนักเริ่มเข้าช่วยเหลือคุณตาแล้ว ด้วยการทำข่าวเป็นอีกกระบอกเสียงในการช่วยโปรโมทร้านของคุณตา จนทำให้ขายดีขึ้นจากหน้ามือเป็นหลังมือ